Rich Habit Promise number 5 ก็คือ I will devote each and every day to forming lifelong relationships อันนี้นะก็คือฉันจะอุทิศส่วนหนึ่งนะคะอุทิศทุกๆวันอ่ะส่วนหนึ่งแล้วก็ทุกๆวันในแต่ละวันเนี่ยเพื่อที่จะสร้างเสริมความสัมพันธ์ที่มันจะยั่งยืนยาวนานไปตลอดชีวิตนะคะเขาใช้คำว่า lifelong lifelong ก็คือ lasting or existing all through your life ก็คือมัน long แปลว่ายาวชีวิต <coughs> life ก็แปลว่าชีวิตก็คือยาวนานอ่ะก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่มันจะยืนอยู่ยาวนานไปเรื่อยๆ นั่นเอง To successful people สำหรับคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ relationships are like gold ความสัมพันธ์มันเหมือนเป็นทองเลยค่ะ เป็นดั่งทอง They tend to relationships like a farmer tends crops เขาเนี่ยสร้างความสัมพันธ์ประหนึ่งว่าเป็นเหมือนเป็นชาวนาที่ปลูกพืชผัก nurturing them every day แล้วก็ดูแลมันทุกวัน remembering names จำชื่อมันได้นะมีนะชาวนาที่ให้ชื่อต้นไม้อะไรเงี้ย ตั้งชื่อให้ต้นไม้ ตั้งชื่อให้พืชของตัวเอง birthdays วันเกิด gifts for newborns ให้ของขวัญเด็กที่เกิดใหม่ and interacting frequently แล้วมีการปฏิสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องบ่อยๆ ด้วยนะคะ Successful people seek to help their relationships and their business associates even when there is nothing in it for them. คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยจะมองหาเพื่อที่จะช่วยเหลือความสัมพันธ์ของพวกเขาแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องในธุรกิจของพวกเขาเสมอ คือเขามองหาที่จะช่วยเหลือ ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีอะไรให้เขาเลยก็ตาม คือไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรด้วย แต่ก็มองหาที่จะช่วยเหลือผู้อื่นอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะถ้าเป็นคนที่มันมีความหมายต่อเรา หรือว่าเป็นคนที่ทำงานร่วมกับเราอะไรเงี้ย They are focused on others rather than on themselves ก็คือเขาเนี่ยมุ่งเน้นให้ความสนใจไปที่ผู้อื่นมากกว่าที่จะเป็นตัวเองนะคะ For successful people, networking is a prerequisite to their success. สำหรับคนที่ประสบความสำเร็จค่ะ การที่เขาnetworking ในที่นี้เหมือนมันเป็นการสร้างเครือข่ายนะ การสร้างเครือข่ายผู้คนเนี่ยมันเหมือนเป็น prerequisite เลย ถ้าใครเคยเรียนมหาลัยเนาะก็จะรู้จักคุ้นเคยกับคำนี้ดีค่ะว่ามันเป็นเหมือนเป็น requirement ที่ต้องมีก่อนที่เราจะสามารถลงเรียนวิชานี้ได้ ในที่นี้ก็หมายถึงว่าก่อนที่จะประสบความสำเร็จอ่ะคุณจะต้องมีสิ่งนี้ก่อน networking นั่นเองก็คือการสร้างเครือข่าย Networking is a prerequisite to their success. They develop systems and processes as tools to assist them in networking efforts. พวกเขาถึงขั้นพัฒนาระบบและกระบวนการขึ้นมาไว้เป็นสำหรับเครื่องมือในการช่วยเหลือพวกเขาในการสร้างความสัมพันธ์สร้างเครือข่ายต่างๆขึ้นมา They search for reasons to reach out to their contacts. พวกเขาจะพยายามมองหาเหตุผลเพื่อที่จะ reach out to their contact เพื่อที่จะติดต่อไปหา คนที่เหมือน contact ของเราอะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ connection ของเราหรือคนที่เรารู้จักอะค่ะ ก็จะมองหาเหตุผลตลอดอะว่าเออคือมองหาข้ออ้างที่จะติดต่อคุยด้วยอะ such as birthday contacts หรืออย่างเช่นเป็นคนที่มีวันเกิดวันนี้นะคะ มีวันเกิดเดือนนี้ หรือว่าเป็น congratulatory calls นะคะ แบบโทรไปเพื่อแสดงความยินดีกับเรื่องอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นลูกเธอรับปริญญาดีใจด้วยนะ คือทุกอย่างอะค่ะ อยากจะ congratulatory นะคะ ก็โทรไปอะไรเงี้ยเนาะ cards หรือจะส่งการ์ดหรือจะส่งของขวัญ or gifts นะคะ They attend important celebrations and milestones such as graduations, funerals and weddings. เขาก็จะเข้าร่วมการเฉลิมฉลองสำคัญสำคัญต่างๆ หรือว่าเป็น milestones นะคะ อย่างเช่น milestone ก็คือเหมือนเราได้รับชัยชนะอะไรบางอย่าง เราก็ปักหมุดเอาไว้ตรงนี้ แล้วเราค่อยก็เดินทางไปขั้นต่อไป ในที่นี้เขาก็จะหมายถึง graduations เวลาเรียนจบอย่างเงี้ยมันก็คือ1 milestone ของคนเราของมนุษย์เรา หรือว่าเป็น funerals เป็นงานศพ หรือว่าเป็น weddings นะคะ เป็นงานแต่งงานก็ได้ ก็เป็น milestone สำหรับแต่ละคนแต่ละคนไป They don't waste their time developing and nurturing relationships with individuals who are only out for themselves. แต่ว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่เสียเวลากับการไปสร้างความสัมพันธ์ และไปฟูมฟักความสัมพันธ์กับคนที่เขาเนี่ยสนใจแต่ตัวเองคือเห็นแก่ตัวนะคะ are only out for themselves. They cut all ties that are harmful or destructive and stay clear of individuals who are perpetually in a state of turmoil. คือเขาก็จะตัดนะเขาก็จะตัดความสัมพันธ์ที่มันอันตรายที่มันแบบว่าเหมือนเป็น destructive คือทำลายล้างแล้วก็อันตราย harmful แล้วก็จะอยู่ให้ห่างจากคนที่เขาอยู่ใน state of turmoil ก็คือ turmoil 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 แปลว่า a state of great anxiety and confusion คนที่อยู่ในภาวะกังวลอย่างมากตลอดเวลาอยู่ในภาวะที่สับสน หรืออยู่ในภาวะที่สับสนอยู่ตลอดเวลา เป็นเหมือนเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้depression อะไรก็ว่าไปนะคะ in a state of turmoil นะคะ ก็คือจะรู้สึกลุกลี้ลุกลน เป็นคนที่มี great anxiety นะคะ คือ calm down ตัวเองไม่ได้ คนที่ไม่สงบอ่ะเขาก็จะไม่ค่อยอยากจะอยู่ด้วยเท่าไหร่นะคะ Many times คำว่า stay clear clear ที่แปลว่าโปร่งใสอะเนาะ กับคำว่า stay ที่แปลว่าอยู่อ่ะ ก็คือหมายถึงว่าออกให้ห่าง คือเขาจะไม่ค่อยอยู่ด้วย Stay clear of individuals who are perpetually in a state of turmoil. Many times this turmoil is financial in nature.
These individuals have bad habits and often drag down their friends or associates. เพราะว่าไอ้คนแบบเนี้ยคนที่มี turmoil อยู่บ่อยๆเนี่ยคนที่เขาไม่ calm เนี่ยเขาก็จะมีปัญหาทางการเงินเข้ามาด้วยค่ะ เออมันเหมือนกับว่ามันเป็นธรรมชาติของมันอะคนแบบเนี้ยเขาก็จะดึงดูดอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนแบบเนี้ยก็จะมีนิสัยที่แย่ๆตามมา แล้วเขาก็มักจะดึงคนอื่น ดึงเพื่อน ดึงคนที่เขารู้จักคนที่อยู่ในแวดวงเนี่ย ตกต่ำลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าเขามี bad habits ไง Successful people are students of relationship building. คนที่ประสบความสำเร็จนะคะ เขาก็จะเป็นนักเรียนของวิชาการสร้างความสัมพันธ์ They faithfully return phone calls right away. พวกเขาเนี่ยจะโทรกลับหาทันที เขาจะโทรกลับหาคุณทันที They continuously seek out ways to improve their relationships. เขาเนี่ยจะมองหา พวกเขาเนี่ยจะมองหาวิธีการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ของพวกเขาไปเรื่อยๆนะคะ Unsuccessful people have a "What have you done for me lately?" คนที่ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ เขาก็จะมี mindset แบบว่ามีทัศนคติแบบ คุณ เอ้ย คุณเนี่ยมีประโยชน์อะไรกับฉันที่ผ่านมานะ What have you done for me lately? เออ เร็วๆเนี้ยคุณทำอะไรให้ฉันบ้าง ก็จะมี mindset ประมาณนี้กับความสัมพันธ์นะคะ Some, oddly enough, even consider it a virtue when they intentionally shortchange others. If an individual cannot provide them with some immediate value, they are ignored until needed. คือบางคนเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับว่าเขาก็จะไม่สนใจเราเลย ถ้าเราไม่มีประโยชน์กับเขาอะแล้วเขาก็จะมาสนใจเราอีกทีหนึ่งตอนที่เรามีประโยชน์กับเขาอีกทีหนึ่ง No calls ไม่คุยหา ไม่อีเมลหา ไม่มี cards on birthday จะไม่มีแบบการอวยพร ไม่คือไม่อะไรเลยอะ่ะ ก็คือสนใจฉันตอนที่มีประโยชน์เท่านั้นน่ะ No gifts congratulating their friends or associates on the important events in their lives. คือก็จะไม่มีของขวัญไปอวยพร ไปแสดงความยินดีกับเพื่อนของพวกเขาหรือกับคนที่เขาทำงานด้วย ในเหตุการณ์สำคัญสำคัญในชีวิตของเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ย Unsuccessful people are not good networkers. คนที่ไม่ประสบความสำเร็จอะค่ะเขาก็เป็นคนที่ not a good networkers ก็คือ network ก็แปลว่าเครือข่าย networker ก็คือคนสร้างเครือข่ายนั่นเองค่ะ ก็เหมือนเขาจะแปลเป็นภาษาไทยว่าไงดีอะแปลว่าไงมีภาษาไทยสวยๆไหม networker networker
นั่นแหละคนสร้างเครือข่ายนั่นแหละ
For real?
ดีสุดละจ้ะ
<laughs> For real?
มันไม่มีไง
เออเออเออคนสร้างเครือข่าย ก็เป็นเพื่อนที่ดีอะไรอย่างงี้มั้งเนาะ <laughs> Unsuccessful people are not good networkers. They don't seek to improve their relationships with others on a continuous and regular basis. พวกเขาเหล่านี้เขาก็จะไม่มองหาไม่พยายามอ่ะเออ seek to improve seek แปลว่ามองหาเนาะ seek to improve ก็คืออารมณ์แบบไม่พยายามไม่มองหาวิธีที่จะพัฒนา ไม่พยายามที่จะปรับปรุงพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นกับคนอื่น อย่างต่อเนื่องนะคะ ให้มันกลายเป็นกิจวัตรน่ะก็คืออาจจะนานๆทำที แต่ว่าไม่ได้ทำเป็นกิจวัตรนะคะ They do not return phone calls right away and sometimes not at all. เขาเนี่ยจะไม่โทรกลับทันที แล้วบางครั้งเนี่ยก็ไม่โทรกลับเลยนะคะ จะบอกว่าเมื่อก่อนมันเคยเป็นด้วย <laughs> นิสัยแย่มากเลย เออ ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ก็คือเรานึกถึงแต่ตัวเองนั่นแหละนะคะ จนแบบเออได้มาคุยกับเพื่อน แล้วเขาก็บอกว่าเขารู้สึกแย่นะ เออทำไมไม่โทรหาทำไมไม่โทรกลับอะไรเงี้ย ของเราเราก็รู้สึกว่า เออ ก็มันดึกแล้วอะไรเงี้ย ก็ถ้ามันมีเรื่องด่วนก็คงโทรมาอีกมั้ง <laughs> เออ ก็ไปคิดแบบคิดแค่นั้นน่ะ แล้วก็จบอะไรเงี้ย แต่หลังๆมาก็คือรับทันทีนะคะ ถ้าเพื่อนโทรมาอะไรเงี้ย ก็คือรับทันทีตลอดอะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าเห็นปั๊บก็จะโทรกลับ ก็เพิ่งมาเปลี่ยนเมื่อปี 2 ปีที่ผ่านมานี่เองค่ะ <laughs> Unsuccessful people adopt a put out the fire mindset in managing relationships. When a crisis arises, and unsuccessful people often have sudden crises in their lives, they reach out for help. เขาบอกว่าคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยค่ะเขาก็จะมี mindset ของการดับไฟ put out the fire เป็น mindset ดับไฟ ซึ่งยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในการบริหารความสัมพันธ์ บริหารจัดการความสัมพันธ์เนี่ย ก็คือเวลาที่มีเหตุการณ์ crisis เหตุการณ์วิกฤตอะไรเกิดขึ้น มีปัญหาเกิดขึ้นนะ And unsuccessful people คนที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย often have sudden crises <laughs> in their lives แต่ว่าคนที่ไม่ประสบความสำเร็จก็มักจะมีวิกฤตการณ์ที่มันกระทันหันเกิดขึ้นทันทีทันด่วนในชีวิตของเขาเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ มันก็จะมีเขาจะเรียกว่าซวยซ้ำซวยซ้อน แล้วก็ซวยไปเรื่อยๆนะ <laughs> คนที่ประสบความสำเร็จเขาก็จะบอกตลอด เออ ตัวเองโชคดีจังเลย นู่นนี่นั่น เขาก็จะ reach out for help เขาก็จะยื่นมือขอความช่วยเหลือเนาะ Oftentimes บ่อยครั้งเนี่ย they seek assistance from an individual they have neglected ซึ่งบ่อยครั้งเนี่ยพวกเขาก็จะเอื้อมมือไปหาขอความช่วยเหลือจากคนที่เขาเนี่ยเพิกเฉยมาตลอด they have neglected นะคะเขาแบบไม่สนใจมาตลอด แต่พอมีปัญหามาก็นึกถึงคนคนนั้น When it comes to relationships, unsuccessful people simply do not care enough to invest time in developing relationships. เวลาที่มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย คนที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยใส่ใจ ไม่ค่อยใส่ใจที่จะลงทุนเวลาในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ Successful people employ a system in managing their relationships. Some have systems that can be quite sophisticated and utilize the latest in technology and software. คนที่ประสบความสำเร็จอะค่ะเขาก็จะมีการนำระบบในการจัดการความสัมพันธ์เนี่ยมาใช้เลยอย่างเป็นระบบเลย ซึ่งบางคนเนี่ยก็จะมีระบบที่ค่อนข้างจะซับซ้อนนะคะ ค่อนข้างจะ sophisticated like มันก็ไม่ได้แปลว่าซับซ้อนอย่างเดียวหรอก มันก็แปลว่าแบบมันฉลาดอะเออ มันฉลาดแล้วมันซับซ้อนในแง่ว่า มันดูโหอลังการ เออ ใช้คำว่าอลังการก็ได้มั้ง sophisticated and utilize the latest in technology and software แล้วก็จะใช้มีการนำเอาเทคโนโลยี เอาซอฟต์แวร์ล่าสุดเนี่ยมาใช้ตลอดเลยนะคะ Whatever system you create for yourself ไม่ว่าคุณจะสร้างระบบแบบไหนขึ้นมาใช้กับตัวเอง find a way to track various types of information about each of your contacts ให้คุณมองหาวิธีการที่คุณจะ track นะคะว่าข้อมูลประเภทที่มันแตกต่างกันที่แตกต่างกัน แล้วมีความหลากหลายแต่ละสำหรับแต่ละคนที่คุณติดต่อด้วยเนี่ยสำหรับแต่ละ contact ของคุณอะเออ contact คนที่คุณรู้จักเหรอจะใช้คำว่าอะไรภาษาไทย contact ผู้ติดต่ออย่างเงี้ยเหรอ เออ แปลกๆ เนาะ Besides names, addresses, phone numbers and email information, capture other important data such as professions, birthdays, spouse names, spouse birthdays, names of children, really, college, graduate school, law school, and etc., hobbies, interests, and other important data. คือนอกจากชื่อ นอกจากที่อยู่ addresses นอกจากเบอร์โทรศัพท์ นอกจากข้อมูลอีเมลแล้วเนี่ยให้คุณเนี่ยเก็บรวบรวมข้อมูลสำคัญสำคัญอื่น ๆ อย่างเช่นอาชีพของเขาค่ะ หรือวันเกิดของเขา หรือชื่อภรรยาหรือชื่อสามีของเขา วันเกิดของภรรยาหรือสามีเขา ชื่อลูกของเขาวิทยาลัยที่เขาเรียน โรงเรียนที่เขาเรียนจบมา โรงเรียนกฎหมายที่เขาจบมาอื่น ๆ หรือว่าแบบhobbies งานอดิเรก interests ความสนใจ แล้วก็ข้อมูลสำคัญอื่น ๆ แล้วเขาเน้นย้ำค่ะว่า important สำคัญเนี่ย important means important to your contact สำคัญกับคนคนนั้นนะ ไม่ใช่สำคัญกับคุณนะ ต้องสำคัญกับคนคนนั้นด้วยนะคะ The most common contact management system is Outlook. เขาบอกว่าระบบการจัดการที่แบบว่าน่าจะรู้จักกันดีมากที่สุดก็คือ Outlook ค่ะ Almost anyone with a computer has Outlook เพราะว่าทุกคนน่าจะมีโปรแกรมนี้ I ไม่มีนะ <laughs> มันต้องมีใน Windows เท่านั้นนะ ในสมัยนั้น Mac น่าจะไม่ popular เท่าไหร่นะคะ Some cell phones even link up with Outlook, giving you the ability to carry contact information with you. ก็โทรศัพท์มือถือบางเครื่องเขาก็จะสามารถลิงก์กับ Outlook ได้ ก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถมีข้อมูลแบบนี้ติดตัวอยู่ได้ตลอดนะคะ ถ้าเป็น Mac ก็อาจจะเป็นพวก Calendar อะไรพวกนี้นะคะ หรือเป็นโปรแกรม yeah ใช่จัดการ Contact เดี๋ยวนี้น่าจะทันสมัยมาก ๆ แล้วนะคะ ในโทรศัพท์ทุกคนก็น่าจะมีช่องให้กรอกหลาย ๆ ช่องเนาะ Having the greatest contact management system in the world does you no good unless you put your system to good use. เขาบอกว่าระบบการจัดการรายชื่อติดต่อคนรู้จักของคุณเนี่ยที่ดีที่สุดในโลกก็ไม่มีประโยชน์ค่ะ ยกเว้นแต่ว่าคุณเนี่ยมีการใช้มันอย่างเป็นระบบ คือเอาระบบมันไปใช้ในวิธีทางที่มันดีด้วย The most basic system provides a process that reminds you of a contact's birthday so you can reach out to them to wish them a happy birthday.
อย่างระบบที่มันโคตรจะเบสิกที่สุดเลยอะ่ะเขาก็มีให้เขาก็จะแจ้งเตือนเราอะว่าคนนี้วันเกิดวันไหน เพื่อที่เราจะได้ส่งการ์ดวันเกิดให้เขาหรืออวยพรวันเกิดให้เขาได้ Even if you do not regularly communicate with a specific person, this minimum amount of contact keeps your relationship alive. ถึงแม้ว่าคุณเนี่ยจะไม่ได้มีการติดต่อถามสารทุกข์สุขดิบอะไรกับคนคนนั้นมากมายอะไรประมาณแบบว่าไม่ได้คุยกันทุกวัน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้คุยกันทุกวัน ไม่ได้คุยกันอาทิตย์ละครั้ง หรือเดือนหรือแม้แต่เดือนละครั้งอะนะคะ This minimum amount of contact keeps your relationship alive. แต่การที่แบบคุณได้ส่ง birthday card birthday wishes ให้กับคนเหล่านี้ค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้คุยกับเขาเลยนะ มันก็เป็นการทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มันยังมีชีวิตอยู่ค่ะ เออ มัน keeps your relationship alive มันยังแบบ มันยังไม่ตายไปอะ เรายังไม่ได้แบบโอ้โห แยกจากกันไปแล้วก็หายกันไปเลยอะไรเงี้ย เพราะว่าเราอย่างน้อยปีละครั้งอะ มันก็ยังมี birthday กันอยู่อะไรเงี้ยนะคะ เขาก็เลยบอกว่า birthday calls allow you to maintain a relationship by being in touch at least once a year. การที่คุณโทรศัพท์ไป birthday ไป happy birthday เนี่ย มันทำให้คุณเนี่ย เปิดโอกาสให้คุณสามารถที่จะทนุถนอมความสัมพันธ์นะคะ อย่างน้อยอ่ะก็ปีละครั้งเรายังรู้จักกันอยู่นะ ฉันยังคิดถึงเธออยู่นะ Your contact may reciprocate นะคะ คือเพื่อนของคุณหรือว่า contact ของคุณเนี่ยเขาก็อาจจะ reciprocate ก็คือเขาอาจจะตอบกลับมาในแบบเดียวกันก็ได้นะคะ ก็คือมีการตอบสนองในแนวทางเดียวกันนะคะ Thus increasing the frequency of your contacts with these individuals to two times per year. แต่ว่าก็ดีแหละในการมันก็จะเป็นการถ้าเรา reach out ไปหาเขา แล้วเขา reach out กลับมาหาเราด้วย คือทำแบบเดียวกันน่ะ อย่างเงี้ยก็คือแปลว่าเรามีการปฏิสัมพันธ์กันเนี่ยอย่างน้อย 2 ครั้งต่อปีแล้วนะ ซึ่งดีมากเลยนะถูกไหมเออเรามีการคุยกันเนี่ยก็ 2 ครั้งต่อปีแล้ว แล้วทีเนี้ยเราก็จะกลายเป็นว่าเรารู้จักคนเยอะมากเลย แล้วก็รู้สึกเหมือนเรามีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นโดยที่มันไม่ได้เป็นการ fake ไม่ได้เป็นการห่างเหินอะไรนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปไล่คุยกับทุกคนทุกวัน ทุกสัปดาห์ ทุกเดือน ทุกปีก็เหอะนะคะ I have never met a successful person who has not shared with me the same nasty little secret. Each of us has difficulty remembering names. ผมเนี่ยยังไม่เคยเจอคนที่ประสบความสำเร็จคนไหน <laughs> ที่เหมือนกับว่ามาแชร์ความลับกันน่ะ ความลับ nasty little secret nasty ก็คือไม่ดีใช่ไหม little ก็คือเล็กๆนะคะ secret ก็คือความลับเนาะ the same nasty little secret ก็คือเขาบอกว่าคนประสบความสำเร็จทุกคนเนี่ยเขาก็จะมีปัญหาเหมือนๆกันค่ะ คือ จะมีปัญหาในการจำชื่อ Each of us has difficulty remembering names. To overcome this failing, successful people create a system to help them remember names of even the most remote contacts. เพื่อที่จะเอาชนะความล้มเหลวนี้เนาะหรือว่าพฤติกรรมเนี้ยการความจำชื่อไม่ได้เนี่ย คนที่ประสบความสำเร็จอะค่ะเขาจะสร้างระบบขึ้นมา เพื่อที่จะจำชื่อแม้แต่คนที่เขาแบบ remote contacts เป็นเหมือนเป็นคนที่เราห่างเหินมากที่สุดอะ remote แปลว่าห่างไกลนะคะ เราไอ้ remote control เนี่ยมันก็เลยเอามาใช้ในการแบบเราอยากจะเปลี่ยนช่อง เพราะว่าเราอยู่ไกลๆไง เราอยู่ไกลจากทีวี มันก็เลยเป็นคำว่า remote เรามันก็เลยจะเอามาเชื่อมโยงความหมายกัน เพราะว่ารากศัพท์มันก็มาจากคือกันอะ remote นะคะ อย่าลืมนะคะ remote stress พยางค์ที่ 2 นะคะ ไม่ใช่ remote อย่างนี้ remote นะคะ remote โอเค Even the most remote contacts นะคะ A good way to remember names is to group your contacts by category. วิธีการที่ดีวิธีหนึ่งนะคะ ในการที่จะจำชื่อให้ได้เนี่ยคือการที่คุณเนี่ยจัดกลุ่มรายชื่อผู้ติดต่อของคุณค่ะ จัดกลุ่มคนที่คุณรู้จักเนี่ยให้มันเป็นประเภทหมวดหมู่ For example ยกตัวอย่างเช่น you can group contacts into the following categories. คุณสามารถแบ่งกลุ่มได้ดังนี้ค่ะ ตัวอย่างนะ ตัวอย่างเฉยๆนะ tennis contacts เป็นคนรู้จักในการตีเทนนิส เป็น golf contacts คนรู้จักเวลาไปตีกอล์ฟ bowling contacts เวลาไปเล่นโบเล่นโบลิ่ง club contacts เวลาจะไป night club อะไรอย่างเงี้ย สมาคมนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่นะคะ neighbor contacts เป็นเพื่อนบ้านอย่างเงี้ย friend John Smith's friends ฮะ what เพื่อนเพื่อนของ John Smith เพื่อนของเพื่อนของ John Smith อะไรเนี่ย friend John Smith friends คือเป็นเพื่อนของเพื่อนที่ชื่อ John Smith อีกทีหนึ่ง เพื่อนของเพื่อนนะคะ เออเออเป็นกลุ่มอะเป็นแบบ เออ เป็นกลุ่มย่อยๆอะ college friends เป็นเพื่อนสมัยวิทยาลัย spouse's college friends เป็นเพื่อนสมัยวิทยาลัยของภรรยาหรือสามีของเรา หรือเป็นbusiness partners friends เป็นเพื่อนของ partner ธุรกิจของเราอีกทีหนึ่งนะคะ work associates and their families เพื่อนร่วมงานของเราทีมงานในที่ทำงานของเรา แล้วก็ครอบครัวของเขา อย่างเงี้ย church community contacts อะ like พวกแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเป็น contact ที่รู้จักกันจากในโบสถ์เงี้ยไปปฏิบัติธรรมแล้วรู้จักกันนะคะ ก็ได้ก็ทำเป็น contact หนึ่งหรือ synagogue คำว่า synagogue นะคะสะกดยากมากคือ synagogue อ่านว่า synagogue synagogue นะคะ synagogue ไม่รู้เลยเนาะว่ามันน่าจะอ่านแบบนี้ นะคะมันเป็นเหมือนเป็นสถานที่ที่ชาวยิวเนี่ยพบปะกันเพื่อที่จะทำความเคารพเพื่อที่จะมาเทศนาสั่งสอนอะไรอย่างนี้กันนะคะจะเรียกว่า synagogue นะคะก็อาจจะเป็นวัดสำหรับชาวยิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นสถานที่ที่ชาวมุสลิมเนี่ยเขาก็มารวมตัวกันเพื่อจะสวดมนต์เพื่อจะมาฟังเทศน์ฟังธรรมก็จะเรียกว่า mosque mosque M O S Q U E แต่ว่าใช้สระอานะคะก็คือ mosque mosque แบบนี้ church synagogue and mosque or community contact หรือสำหรับบ้านเราก็คงเป็นวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเป็นเหมือนเป็นคนที่เราร่วมกันทำอะไรบางอย่างในสังคมร่วมกันนะอาจจะเป็นมูลนิธิ contact จากการอยู่ในมูลนิธิอันนี้ด้วยกันอะไรเงี้ยสมาคมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็จะแบ่งประเภทออกมาอย่างนี้น่าสนใจมากเลยเนาะ Before any event in which you are likely to run into one or more of your contacts, you can pull out that categories group of contacts and review their names just before you go to the event. คือก่อนที่จะถึงอีเวนต์ก่อนที่จะถึงงานอีเวนต์อะไรก็ตามที่คุณจะไปอ่ะคุณเนี่ยก่อนที่คุณจะไปถึงเนาะคุณก็ดึง category นี้ออกมาเลยค่ะ แล้วก็มาไล่รีวิวดูทุกชื่อก่อนที่คุณจะไปอีเวนต์นั้น เช่น คุณกำลังจะไปClubhouse คุณก็มาไล่ชื่อดูเลยก่อนที่คุณจะเข้าเหยียบเข้า Clubhouse เข้าไปอย่างเงี้ย คุณก็ดูเลยว่า เอ้ย ใครบ้างนะ ก่อนที่เราจะไป หรือคุณจะไปงานเลี้ยงรุ่น คุณก็จำชื่อไปก่อนเลยค่ะ ว่า เอ้ย กลับมาดูซิงานเลี้ยงรุ่นเราเพื่อนเรา <laughs> เก่าๆนี่คือเขามียังไงอะไรใครบ้างนะคะ เออ จะไปตีกอล์ฟทีก็เปิดดูก่อนดิว่าเออในกอล์ฟ contact เราเนี่ยมีใครบ้างเผื่อเจอใคร เราจะได้จำได้ทันทีเลยนะคะ อันนี้ดีมากเลยเนาะ Names are important to each one of us เพราะว่าชื่อเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญกับพวกเราแต่ละคน and we all appreciate when someone feels we are important enough to be remembered by name. แล้วชื่อเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยสำคัญมากเพียงพอสำหรับเราที่เราจะสามารถจำชื่อเขาได้นะคะ โอ้อันนี้มันต้องจำไว้ให้ขึ้นใจเลยว่าเออต้องตั้งใจจำชื่อนะสิ่งที่เขาบอกมาก็เป็นอะไรที่ดีนะเออจะเอาไปทำนะคะ Summary สรุปนะคะ Successful people foster, grow and improve their relationships with others each and every day. They devote significant amounts of time networking. คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาก็จะฟูมฟัก แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ให้มันเติบโตความสัมพันธ์กับคนอื่นให้มันเติบโตในทุกๆวันในแต่ละวัน แล้วเขาก็เนี่ยจะอุทิศเวลาบางส่วนในแต่ละวันเนี่ยในการสร้างเครือข่ายในการไปพบปะเจอผู้คนด้วย เพราะความสัมพันธ์มันมีค่ามากกว่าทองนะคะ ไม่ต้องพูดถึงเงินเลย มันมีค่ามากกว่าทองซะอีกนะคะ